สวัสดีครับเลด
เดี๋ยวค่อยอ๋อ
เลดแม็กครับผม อ่าคันนี้ Forza มาติดแคชบาร์ T&P จากร้านเรานะครับ T อ่าแคชบาร์ T&P ตัวแทนจำหน่ายนนทบุรีปทุมธานีนะครับผมนี่ติดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยครับเหมือนเดิมคันนี้ประกับแปดตัวนะครับนี่ อย่างเข้มอะครับบอกเลยนี่เข้มมาก แข็งแรงด้วยจุดจุดแข็งแรงด้วยจุดยึดหกจุดนะครับผมมีคู่หน้านะครับผมหนึ่งสองนะครับคันกลางนะครับหนึ่งสองนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดยึดตัวหลังนะครับ ซึ่งไม่ติดกับชุดสี หรือว่าพักเท้าแต่อย่างใดนะผมนี่เป็นจุดยึดนี้เลยจุดยึดพิเศษนะผมที่สร้างขึ้นมานะครับ ให้ดูอีกฝั่งนึงครับอ่ะดูข้างก่อน แล้วก็จะเส้นสายประมาณนี้นะครับ นี่ให้ดู ตัวจุดยึดอีกฝั่งนึงนะครับ ผมก็จะเป็นประกับล็อกแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยท่านใดสนใจ แคชบาร์ T&P นะผม จะไม่ว่าจะเป็น Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับผมหรือ เอ ดี วี หรือเป็น zontes สามร้อยห้าสิบ อี นะครับผม มาติดตั้งกันได้นะครับผม ถ้าใครอยู่ใกล้สาขานนทบุรีของเรานะครับผม นี่เลยครับวันนี้จัดไปเป็นหน้าเต็มนะครับผม
อ่า สี่พันแปด
โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ
แม่ขอโทรศัพท์หน่อย
เสร็จแล้ว